สวัสดีครับ อาจารย์พลโหรกฤษณะนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาบางขุนนนท์นะครับ ได้เข้ามาสอนในวิชา วิจัยเจาะลึกเลข7ตัว9ฐานนะครับ วิจัยเจาะลึกเลข7ตัว9ฐานนะครับ ซึ่งเป็นวิชาที่ มีความสำคัญมาก ถือว่าวิชา วิจัยเจาะลึก7ตัว9ฐานเนี่ยเป็นวิชาที่ เป็นหลักสูตรที่ advance พอสมควรนะครับ เป็นหลักสูตรที่ใช้กลเม็ดเคล็ดลับใช้เทคนิคในการพยากรณ์ต่างๆ มากมายเลยเนาะเป็นหลักสูตรที่ใช้ใน7ตัวเนี่ยขั้นสูงหรือ advance มากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐาน เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานทางด้าน7ตัว9ฐานมาแล้วเนาะเขามาเรียนรู้ในเรื่องของในหลักสูตรวิจัยเจาะลึกไปด้วยกันนะครับ ใครที่มีความรู้ในเรื่องของ7เลข7ตัวมาแล้วเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ รวมถึงคนที่มี พื้นฐานในเรื่องของ7ตัวมาแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในหลักสูตรวิจัยเจาะลึก7ตัว9ฐานได้ ซึ่งหลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ มีการใช้ เทคนิคนะใช้กฎเกณฑ์ต่างๆของ7ตัวมากมายในหลักสูตรนี้นะครับ อาจารย์จะพูดในเรื่องของ detail ก็คือในเรื่องของอิทธิพลของดาวบุญดาวบาปเนาะอิทธิพลของการดูวาสนาการดูตัวเอง การดูการเงินความร่ำรวย การดูเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ สังคมนะครับ ความรักคู่ครองสุขภาพการทำงานการเรียนโชคลาภต่างๆ มากมายเราเรียนอันนี้คือการทบทวนก่อนนะ ในหลักสูตรนี้อาจารย์จะทบทวนความรู้ก่อน แล้วหลังจากนั้นมาอาจารย์จะสอนในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับกฎการอ่านแบบพิสดารนะครับ การอ่าน กฎของดาวเสาร์นะครับ การอ่านในเรื่องของ คู่ธาตุนะครับ คู่มิตรคู่ศัตรูคู่สมพลนะมันมีการอ่านแบบพิสดารแบบไหนบ้าง แล้วก็ลักษณะของการชิ่งดาวนะการชิ่งดาวชิ่งภพต่างๆว่ามันชิ่งกันแบบไหนนะครับ แล้วก็การอ่านแบบพิสดารนะครับ การอ่านจรแบบพิสดารจรทั้ง9แบบเนาะยังต่ำ มีการจรในลักษณะต่างๆ รวมถึง9แบบเลย ซึ่งค่อนข้างที่จะพิสดาร นะครับ ในวิชาเลข7ตัว9ฐาน รวมถึงนักเรียนทุกคนจะได้เข้าไป เรียนรู้ในเรื่องของ case study ต่างๆนะในเรื่องของกรณีศึกษา ดวงอดีตของนายกรัฐมนตรีเนาะนักการเมืองดวงนักร้อง ดวงดารา นักฟุตบอล นักกีฬาระดับโลกนะครับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ นักธุรกิจร้อยล้านพันล้านเดี๋ยวเราเรียนกันนะครับดวงของพวกเศรษฐี ดวงของพวกนายตำรวจทหารดวงของคนที่เป็นร่างทรงผู้พิพากษาอัยการทนายความไหมดวงของมิจฉาชีพต่างๆ มันดูกันยังไง นะดวงของคนที่มีรักสามเศร้าสี่เศร้า คนที่มี เรียกว่าอะไรมีสามีหลายคนเนาะหรือดวงของใครที่มีภรรยาหรือมีเมียหลายคนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามันมีวิธีการดูยังไง นะครับ ดวงของนักพยากรณ์ ดวงของดารา นักร้องศิลปินต่างๆมากมายเลย นะครับ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่เราเข้ามาเจาะลึก ในดวงชะตานะครับเหมือนกับเราเข้าไปผ่าดวงดูว่าเฮ้ยข้างในมันมีอะไรเหมือนกับเป็นการสแกนเหมือนกับเป็นการเอ็กซเรย์ดูว่าเอ้ยภายในร่างกายมันเป็นอะไรแต่นี่เป็นเรื่องของดวงชะตานะครับฉะนั้นแล้ว หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สำคัญมากเข้าเรียนรู้ในทุกดวงว่าดูกันยังไงรวมถึงที่สำคัญคือว่าเรา เอาดวงของนักเรียนทุกคนที่มาเรียน เอาเข้ามาขึ้นกระดานสอนเลยนะครับใครที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรวิจัยเจาะลึก7ตัว9ฐานเนี่ยนะครับจะเอาดวงของนักเรียนทุกคนมาขึ้นกระดานดำสอนไปด้วยกันนะครับซึ่งปกติอาจารย์จะสอนอาจารย์ดูดวงนะรับดูดวงปกติครั้งละค่อนข้างที่จะแพงนะครับนักเรียนอาจารย์ดูปกติดูดวงชะตานะตรวจดวงชะตาครั้งละ 20,000 บาทนะบอกก่อนครั้งละ 20,000 บาทแต่ครั้งนี้นะครับเฉพาะนักเรียนคนใดนะครับที่ลงในหลักสูตรวิจัยเจาะลึกเนี่ยเลข7ตัว9ฐานเนี่ยอาจารย์ ถือว่าอาจารย์ดูให้ฟรีๆนะครับดูให้ฟรีเอาดวงของทุกคนขึ้นกระดานแล้วก็สอนเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นในดวงชะตาในแต่ละช่วงอายุ นะครับแล้วก็ใครที่จะเหมาะสมทำธุรกิจอะไรต่างๆเดี๋ยวเราดูไม่ยากนะครับขอให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับ อย่าลืมนะครับหลักสูตรนี้เนี่ยวิจัยเจาะลึกเลข7ตัว9ฐานนะเป็นหลักสูตรที่สำคัญ เริ่มสอนในวันที่4มีนาคม 2566 เริ่มสอนในวันที่4มีนาคม 2566 เราสอนกันทุกวันเสาร์นะครับทำการเรียนการสอนในทุกวันเสาร์นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่4มีนาคม 2566 เวลานะครับ 14.00 น. ถึง 16.00 น.นะครับเวลา 14.00 น. ถึง 16.00 น.นะครับใช้เวลาศึกษาเล่าเรียนเนาะเวลาเรียนทั้งหมด4เดือนนะครับ4เดือนเป็นอย่างต่ำนะบอกก่อนเป็นอย่างต่ำนะครับอาจจะมากกว่านี้ อาจจะมากกว่านี้แล้วก็คลิป ที่เสียงที่ทำการเรียนการสอนนะครับจะไม่มีการลบนะครับไม่มีการลบคลิปฉะนั้นแล้วนักเรียน ใครที่ไม่สะดวกมาในเวลาดังกล่าวก็สามารถมาเรียนย้อนหลังได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็สงสัยก็ถามอาจารย์ นะครับถามอาจารย์ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับคุ้มมากๆก็อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ไปด้วยกันใครมีพื้นฐานแล้วในสาย7ตัวทั้งหมดมาเรียนได้ นะครับเราเจอกันวันที่4มีนาคม 2566 นะครับแล้วก็ ค่าเรียนเนี่ยนะครับถือว่าถูกมากมากๆเลยปกติหลักสูตรนี้อาจารย์ 13,000 นะครับปกติหลักสูตรอย่างนี้อาจารย์สอนในราคา 13,000 บาทนะครับแต่วันนี้ได้รับเกียรติจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะสาขาบางขุนนนท์นะแล้วก็อาจารย์ก็เป็นลูกหม้อเก่าของที่นี่ด้วยถือว่าเป็นโอกาสดีในการตอบแทนครูบาอาจารย์ฉะนั้นแล้วอาจารย์พลนะครับจึง นะครับขอคิดค่าเรียนเพียงนะครับเพื่อให้นักเรียนของบางขุนนนท์เพื่อให้นักเรียนของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยได้เรียนกันอย่างสะใจจุใจแล้วก็ในราคาที่ถูกมาก นะรวมถึงFC แฟนคลับของอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามอาจารย์ด้วยมาเรียนพร้อมกันได้ เดือนละ 1,500 บาทเท่านั้นเอง เดือนละ 1,500 บาทเท่านั้นเองนักเรียนรีบติดต่อมานะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 020449122 020449122 นะอันนี้เบอร์02อีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์นะ087 594 5678นะครับเบอร์ไลน์087 594 5678อีกเบอร์หนึ่งนะ083 536 5919 083 536 5919นะครับ เราเรียนเหลือเวลาอีก1เดือนนะครับเราเริ่มเรียน4มีนาคม66อยากให้ทุกท่านมาเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยเทคนิคอัน พิสดารนะครับหลากหลายเป็น7ตัวชั้นสูงนะครับทุกท่านใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนๆนะครับเพียงเดือนละ 1,500 บาทถือว่าถูกมากๆโอกาสทองอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนักเรียนรีบโทรเข้ามาด่วนๆเลยนะวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนเจอกันนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ